สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำเนื้อแดดเดียวกันนะคะ ได้ทั้งเนื้อทอด แล้วก็จะได้ทั้งเนื้อย่างเลยนะคะ
นี่แรกก็ไม่ได้ซื้อมาเดินผ่านได้เห็นเออมีมะนาวหลายลูกเว้ยเรา
เราก็จะมีวิธีทำวิธีตาก
แปลของขวัญติละพ่อปอ
เราก็เลยไปซื้อ
ทำยังไง
อ่ามาดูมะเขือทั้งนั้น
ไปรับชมกันได้เลยจ้า
<laughs>
ขั้นตอนแรกเราก็มาหั่นเนื้อเป็นให้เป็นชิ้นๆก่อนนะคะ เราซื้อเนื้อวัวมาจากตลาดนะคะ เจ็ดขีดค่ะ หั่นให้เป็นชิ้นๆ ไม่ต้องชิ้นใหญ่มากนะคะ ให้พอดีคำ เนื้อวัวเราซื้อมาก็จะประมาณ เจ็ดขีดนะคะ เยอะกว่าครึ่งโลนิดหน่อย จะเอาส่วนที่ติดมันก็ได้ค่ะ หรือจะไม่เอาก็ได้ คนไหนที่ชอบติดมันก็เอาได้นะคะ สามารถเลือกได้ แม่ค้าที่ตลาดก็ใจดีค่ะ ให้เราเลือกได้ ติดมันหรือไม่ติดมัน หรือจะเป็นเนื้อล้วนๆก็ได้ค่ะ เราหั่นเนื้อเสร็จแล้วเราก็จะมาหมักกันเลยนะคะ พอหมักด้วยเสร็จผงปรุงรสค่ะ รสดี น้ำตาลทรายนิดหน่อยนะคะ ซอสฝาเขียว น้ำปลา ตามด้วยน้ำมันหอยค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปอีกนิดนึงนะคะ ใส่เยอะไม่ได้ค่ะ กลัวมันเค็ม แล้วก็ก่อนจะมาคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ เนื้อนี่เราก็จะหมักไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ พอหมักได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราก็จะนำไปตากเลยค่ะ ตากแล้วก็จะตากแบบง่ายๆนะคะ จะเป็นใบพัดลมค่ะ ที่เรานำมาตาก แบบบ้านๆค่ะ ไม่ยุ่งยาก ใบพัดลมที่เราไม่ใช้แล้วค่ะ เรานำมาล้างให้สะอาด เอาเนื้อมาตากเลยค่ะ แล้วก็จะเรียงเนื้อให้เท่าๆกันนะคะ วันนี้แดดกำลังดีเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะออกไปนำไปตากแดดเลยนะคะ วันนี้แดดแรงค่ะ เราก็จะตากไว้ไม่ถึงครึ่งวันนะคะ เราก็จะมาเก็บ แห้งเกินไปไม่ดีค่ะ อ่ะ เสร็จแล้วค่ะ มาดูเนื้อกัน ไม่แห้งมากค่ะ เนื้อสวยๆเลยค่ะ แล้วก็จะเก็บกล่องไว้เลยนะคะ เก็บใส่ไว้ กินได้หลายวันค่ะ เนื้อแห้งๆพอดีเลยค่ะ
ผมมักไว้
เราก็จะนำไปย่างก็ได้นะคะ
เฮียแล้วก็มันไปซื้อมาเดินผ่านนี่ลูกมีมะนาวเลยลูกไว้เรา
เนี่ยปิ้งย่างค่ะเตาถ่าน
แกของขวัญที่หลับพ่อปอ
เราเลยไปซื้อ
เตาถ่านแบบบ้านๆค่ะ
อ้าวมาดูมะเขือแล้วนะ
อร่อยกินกับข้าวเหนียว จะกินกับส้มตำหรือน้ำจิ้มก็ได้นะคะ หรือจะเป็นทอดก็ได้ค่ะ ฝากเป็นกำลังใจกดติดตาม กดไลค์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆมาให้รับชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ